สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง GG XD ทำให้คุณนั้นเก่งเรื่องศิลปะ อืม ใช่นอน เออ เมื่อกี้ผมคุยกับแม่นะ ก็วันนี้เราก็จะมาอัดเกมที่ชื่อว่า Build A Boat for Treasure วันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาของของคุณเออ อะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่า เออสอนทำ fnf หน่อย ก็คือเป็นทำทำให้แบบตัวละครหมุนหมุนหมุนไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ใช่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก่อนอื่นให้เรามีเวทีก่อนนะ ผมต้องมาสร้างเวทีใหม่ ว้าว Amazing ให้เรามีตลับเมตร แต่ถ้าใคร อุปกรณ์ก็คือให้เรามีตลับเมตรกับไขควง แค่นั้นแหละ แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าแบบเราเรา แต่ถ้ามันไม่เชื่อมต่อกันก็ต้องใช้ปัจเจแล้วนะ ต้องใช้ปัจเจ ก่อนอื่นให้เราลากยาวแบบนี้เลยปรับเป็นศูนย์ดีกว่า มันง่าย โอเค ให้เราลากยาวประมาณนี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าใครจะเอาเวทีใหญ่ๆก็แล้วแต่ แต่บล็อกไม้ผมหมดแล้ว หลังจากนั้นให้เราเออใช้อะไรดี หลังจากนั้นให้เราเอาพรมนะ หลังจากนั้นให้เราเอาพรมอย่าลืมเปิด Anchor Box ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะหลุด ใช่ เดี๋ยวมันจะหลุดก่อนทำเดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวหาบล็อกพรมก่อนนะนี่แล้วก็ทำให้มัน เออ ประมาณสักประมาณเนี้ย อืม ประมาณแบบครึ่งนิดๆแบบเนี้ย ก็โอเคครับ โอเค แล้วก็ทำให้มันตรงกัน โอ้ย โอ้ยเนี่ยต้องมาทำเวทีให้ท่านผู้ชมดู บอกเลย hardcore สุดๆ ต้องมาทำใหม่อะต้องมาทำใหม่ gaming อยากตายในชีวิตจริง ไม่ไม่ไม่ ผมต้องทำเพื่อท่านผู้ชม ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเพิ่งตาย เดี๋ยวค่อยตายทีหลัง แล้วแล้วคุณจะระบายสีอะไรก็ได้นะ แต่ผมชอบ แต่ผมแนะนำเป็นสีแดงนะ เพราะว่ามันเป็นสีที่สวยที่สุดครับ ใช่ แต่ถ้าใครจะระบายบล็อกไม้ก็เออประมาณนี้ก็โอเคนะบล็อกไม้ประมาณนี้หลังจากนั้นให้เราใช้ให้เราใช้บล็อกพลาสติกหรือบล็อกไอเออน้ำแข็งก็ได้นะ มาตกแต่งไอ้พวกแบบลำโพงนะ ส่วนถ้าเป็น girlfriend ผมไม่สร้างนะ มันสร้างยากนะ girlfriend มันสร้างยาก บอกเลย girlfriend มันสร้างยากมากเลย แบบมันต้องเจอปัญหามากมายครับ ใช่เจอปัญหามากมาย เป็นอะไรที่เยอะมาก เดี๋ยวผมจะสร้างเออลำโพงคร่าวๆเลย อืมไม่สร้าง girlfriend นะ ไม่เอา ไม่เอา girlfriend โอเคลำโพงประมาณนี้ถึงผมจะทำเวทีเออไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์อะเออบอกเลย อีกข้างหนึ่งยาวบ้าง อีกข้างหนึ่งสั้นบ้าง ประมาณนั้นพอโอเค ประมาณนั้นแหละโอเค แล้วหลังจากนั้นให้เราปรับ เอ่อ ไอตรงนี้ จอยทำไมเพื่อน แล้วแล้วให้เราปรับไอตรงเนี้ย จาก เก้าสิบ องศากลายเป็น สี่สิบห้า องศา กดคลิกทีหนึ่ง หลังจากนั้นให้เรากดลูกศรตรงนี้ กดเป็นหนึ่งครั้ง นี่เราก็จะได้มุมเอียงไงก็คือลำโพงนั่นแหละ ไป ชลาดเรามาจอยคนต่างประเทศ ฉันเกลียดคนต่างประเทศมากเลย ใช่แล้วก็เกลียด มาอีกด้านหนึ่งเราก็กดตรงนี้ เนี่ยอีกด้านหนึ่งให้เราวางบล็อกแล้วก็กดตรง ไอ้ไอ้ตรงลูกศรตรงนี้ กดโอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ให้เราสร้าง easy very easy แต่ girlfriend ไม่ easy ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราระบายเป็นสีสีเทาแบบเนี้ย เห็นสีเหลืองๆไหมเออแต่ผมซูมไม่ได้ นี่ เอ้ย ขอเป็นดำหมดเลย เออดำประมาณนี้แหละ ใช่ เป็นดำประมาณสักเกือบจะกลางๆอ่ะ อยู่ประมาณสักสีเทากลางอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้โชว์เลย เพื่อท่านผู้ชมที่น่ารัก ใช่ เราจะทำให้ท่านผู้ชมนั้น เออ ไม่เกลียดผมนะ อ่ะ แต่ถ้าใคร แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าท่านผู้ชมจะสร้างเป็นหรือเปล่า ค่อนข้างจะไวนะ แต่ถ้าใครแบบอืมแบบดูไม่ทันก็ stop คลิปได้นะ ผมไม่ว่าหรอก stop คลิปใครๆเขาก็ stop คลิปได้ ไม่มีใครว่าหรอก โอเคลำโพงประมาณนี้ บอกเลย very easy เดี๋ยวขอทำตรงนี้ให้มันเท่าๆกันหน่อย โอ อี โอ โอ อะโอ อีโอ อี โอ อี โอ เจปาบีโบ ปีลาบอ ปีโปปะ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  โอเคลำโพงประมาณนี้ หลังจากนั้นเราแปะบล็อกทับไปอีกทีหนึ่ง ใช่ให้เราแปะบล็อกทับไปอีกทีหนึ่งแต่ถ้าใครแบบงงสงสัยก็ ระบายสีเลยระบายสีให้มันไม่ต้องงง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระบายเป็นดำโอเคประมาณเนี้ย ระบายสีเทาก่อนนะผมแนะนำจะได้ไม่ต้องงง ให้เราทำทับแบบ ทำไมคันจมูกจัง โอเคให้เราทำทับแบบนี้ นี่แล้วก็ทำให้เล็ก มาเราต้องมีตลับเมตรนะ ใช่ต้องมีตลับเมตร เป็นของที่สำคัญจัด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  ผมเลิกพูดได้แล้ว ปากผมนี่มันมากจริงๆโอเค แล้วก็ระบายสีดำเหมือนกับเออไอตรงลำโพงตรงเนี้ย อืมระบายเลยแล้วก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ ใช่แต่ถ้าใครแบบขี้เกียจแบบทำแบบมุมมองแบบเนี้ยก็ปรับเป็นตรงนี้ก็ได้นะจะได้ไม่ต้องแบบลำบาก นะ โอเค ไปกดตรงนี้ แล้วก็ ยืดยืดยืด สีขาวมากเลย เขาบอกว่าหวัดดี คนไทย ติดตามคนไทยก่อนครับ เพราะว่าเออไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่น Roblox Studio เลย เฮ้ยกดกดเออ เขาอยู่ไหนอะอยู่ดำส่วนเราอยู่เขียว โอเคเรื่องนั้นช่างมัน หลังจากนั้นที่เราทำลำโพงแบบนี้ อ่ะปรับเป็นแบบนี้ดีกว่ามันง่ายดี มันง่ายต่อการทำคลิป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  โอเคแล้วก็ต้องระบายสีด้วยนะระบายสีให้มันแบบไม่ต้องงงนะ ใช่ไม่ต้องงงให้ โอเคก็ประมาณนี้แหละเวที ไม่ใช่เวทีสิลำโพง เวทีจะทำง่ายแต่ว่าลำโพงอาจจะทำยากนิดนึง อ้าวแปะบล็อกไม่ได้ โอเคแปะบล็อกได้แล้วผมแปะสองบล็อกด้วย ใช่ผมแปะสองบล็อก กดสิเฮ้ย คลิปนี้ค่อนข้างจะเอองงงนะ ใช่งงมากเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคำพูดเยอะ ไป ตึ๊ด ตึ๊ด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  เกมอัด สวัสดีพิมพ์เป็นไหมเป็นเคกดเลยชนะกดเขียว กดเขียว แต่ถ้าผมจะสร้างเวทีนี้แล้วผมจะ save ไหม ไม่ save ใช่ สร้างมาเพื่อให้ท่านผู้ชมดู ก็ประมาณนั่นแหละ แล้วก็ระบายสี เฮ้ย สี สีดำสิ นี่ สีดำ อ่ะ แล้วก็ทำอีกข้างนึงเดี๋ยว ขอตัดคลิปก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ระบายสี แล้วก็วางบล็อกเหมือนกับไอไอลำโพงตรงนี้ครับตรงเนี้ย โอเค ทีนี้ก็คือ ก็คือไอไอพวกแบบทำอันนั้นแล้วก็คือ ขั้นแรกให้เราปิดไอตรงนี้ก่อน ปิดออกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะลง โอเคแล้วปรับตรงนี้ ปักหนึ่งสอง ก็จะประมาณนี้นะหนึ่งสอง หลังจากนั้น ลำโพงเท่ากันไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่เท่ากันแน่เลย ลำโพงไม่เท่า โอ้ what the fuck แต่ถ้าใครจะทำ ลำโพงก็อย่าลืมทำให้มันเท่ากันด้วยนะ อย่าทำให้มันเหมือนผมนะ เดี๋ยวมันจะ ไม่สวย จะขอไปปรับก่อนนะ พอดีทำลำโพงไม่เท่า น่าเกลียดเลย ทำลำโพงก็ไม่เท่า ไป ปั๊บ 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 มันไม่ได้ตัดคลิปนะ โอเค ลำโพงประมาณนี้น่าจะเท่ากันแล้วแหละ ใช่ แล้วก็เล็กกว่าด้วย อยากตายในชีวิตจริง ไม่ ผมรอเล่นเฉยๆ ไม่ได้พูดแบบนั้น ถ้าผมตายผมจะลงคลิปได้ยังไงอะ เออ ใช่ ผมตายแล้วผมจะลงคลิปได้ยังไง โอเค ไป ประมาณนี้แหละ โอเค ลำโพงน่าจะเท่ากันแล้ว เออ เวทีมัน มันดูสั้นไปปะ โอเค หลังจากนั้นให้เรา ให้เรานั้น เออ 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 ให้เราเอาบล็อกนี้ ก็คือเป็นบล็อกอันนี้นั่นแหละ ที่ชื่อว่าซี ก็คือหาได้จากการซื้อ การซื้อล้อเจ้านี่ กับการทำ quest นะ ใช่ นะ ได้ ได้มาสองอย่างก็คือการทำ quest แล้วก็การซื้อ ไอ้เจ้าล้อตัวเนี้ย ไอ้เจ้าล้อตัวนี้ ล้อตัวเนี้ย ล้อตัวเนี้ย ไม่ใช่ล้อตัวนี้นะ ไอ้ล้อตัวนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะ ล้อตัวนี้ไม่ใช่ โอเค หลังจากนั้นให้เรา กด กด กดตรงนี้หนึ่งที อ้าว อย่าลืมทำให้มันกลายเป็นเก้าสิบองศาด้วย
Are you not that nice me?
นี่ปรับให้มันเป็นเก้าสิบองศาแล้วก็ปรับตรงนี้ อีกครั้ง แล้วก็ปรับตรงนี้ข้างล่างนะ อ้าว ปรับ ปรับตรงลูกศรบนนะ ก็คือกด กดไป
Abba, I can you
หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้นะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องสอนหรอก คนดูเขาน่าจะทำเป็น นี่ ทำยังไงให้ได้ให้มันแบบ อืม
ราชาเหรอ
ทำยังไงวะ ทำไม่เป็น เดี๋ยวนี้ถูกแล้ว ไม่กอด
Hello Hello เขาตัวยินนะ
คนใช้งาน simulator
มันเป็นใครจะตัวบันให้
บ้าจริง
ไป
เริ่มจะงงแล้ว โอเคผมงงแล้ว งงแบบเต็มที่ แม่มากดคลิกแล้วทำไมมันกดไม่ติดอ่ะ เครื่องผมมันค่อนข้างจะกระเวดี้กระปุก โอเคได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เพื่อนไม่ต้องจอยมา ก็จะประมาณนี้แหละ ปรับ ปรับอีกด้านหนึ่งนะ ให้มันเป็นด้านสีดำแบบนี้นะ สีดำแบบเนี้ย ให้มันเป็นแบบนี้นะ โอเค อืม หลังจากนั้นให้เราสร้างตัวละครเลยครับ สมมุติว่าผมจะสร้างตัวละครคือ จี จี XD ใน Minecraft ครับ ก็คือผมสร้าง ก็สร้างเลยครับ สร้างสร้าง แต่ผมไม่สร้างครับ จี จี XD มันนาน ได้แล้วมันสร้างยาก ยากมาก ไม่ยากขนาดนั้นหรอก โอเค ปรับ สมมุติว่าผมจะสร้างตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ที่เป็น เอ่อ ตัวอะไรสักอย่างแหละ ก็คือเป็นตัวที่ ที่ผมสร้างมามั่วๆ แล้วก็ระบายสีเนื้อได้เลย อ่ะ ส่วนเสื้อก็คือระบายไปสีน้ำเงินโอเค แล้วแต่ แล้วแต่ ผมจะทำอย่างนั้นก็ทำอย่างนี้ ท่านผู้ชมจะทำตัวละครอะไรก็ได้นะ
那我打给这个了。
มา ก็จะประมาณนี้แหละตัวละครนะ อย่างเช่นแบบผมทำเป็น เอ่อ ตัวละครเฮนรี่ครับ เฮนรี่ ใช่ ผมทำตัวละครเฮนรี่ที่ใส่ชื่อเสื้อ เอ้ย เสื้อสีน้ำเงิน ก็นะ เพราะว่าขี้เกียจทำ หลังจากนั้นให้ระวังเก้าอี้อะไรก็ได้นะ เก้าอี้ไพลอตหรือเก้าอี้ เออ car seat ก็ได้ แต่ผมแนะนำนะ car seat แต่ถ้าใครจะทำแอนิเมชันแบบหลายตัวก็ต้องซื้อไอ้พวก ไอ้พวกล้อพวกนี้นะ เยอะๆเลย หรือไม่ก็อีกล้อหนึ่งนะ อีกล้อหนึ่งก็จะมาแถมให้ นะ หรือไม่ก็ใบพัดนะ ใบพัดก็ก็ได้เออคาเซตมาอันหนึ่ง มา เดี๋ยวเราไป ทำดู ดูสิโอเคมันเชื่อมต่อกันแล้วมา นี่มันคับได้แล้ว กูลืมไป อย่าลืมปรับเอ่อให้มันปิด Anchor นะ อย่าลืมปิด Anchor ด้วยโอเค นี่มันก็จะมาสามารถบินได้แต่แต่มันเลี้ยวอย่างเงี้ยแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่วิธีสิ อันนี้ทำผิดทำผิดโทษโทษโทษ อันนี้ก็คือผมลืมทำขั้นตอนนี้ไปก็คืออย่าลืมปรับไอไอ ถ้าถ้าเวลาเรากดตรงนี้ เออเลื่อนไปข้างล่างสุดก็คือไอ zero ข้างล่างเนี่ยจากสี่สิบห้าเราปรับเป็นยี่สิบนะ ใช่สี่สิบห้าให้ปรับเป็นยี่สิบ แล้วเราก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนี่อ่ะอูอี แต่ถ้าเป็นบุ๋มบนกับล่างก็ไม่สามารถบังคับได้นะ ไอ้บุ๋มที่แบบเออไปแล้วก็ลงนะไม่สามารถบังคับได้ บังคับได้เฉพาะเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะอย่างเช่นผมเลี้ยวซ้าย นี่มันก็จะหันซ้ายสมมุติว่าผมเลี้ยวขวามันก็จะหันขวา ประมาณนี้ นะแล้วก็ใครทำให้มันเนียนกว่านี้ก็ปรับให้มันล่องหนไปเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ปรับให้มันทะลุก็ได้เพื่อจะได้ความสูงจริงมากยิ่งขึ้น โอเคปรับประมาณนี้ ผมปรับให้มันทะลุเลย นี่เราก็จะ เดี๋ยวผมเห็นบล็อกไม้ เราก็จะสามารถเดินทะลุได้แล้วก็ แล้วก็บังคับได้ก็ประมาณนี้แหละก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดซับส่วนวันนี้จบแล้วครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเล่นตัวละครตัวหนึ่งแล้วกัน จี จี ตอนนี้แบตผมเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืมใช่ very sad แต่ถ้าคุณจะทำตัวละครมือของทริกกี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกให้เลย
อืมอยู่มั่วแล้ว
ขั้นแรก เออ
นี่
เออเมื่อกี้ผมตะโกนก็คือ นี่ก็จะประมาณนี้แหละโครงสร้างแต่ถ้าใครจะสร้างลูกศรก็ ก็ต้องก็ต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้มามามาทำให้ลูกศรนั้นไม่ตกนะ นี่ถ้าใครจะทำแต่ถ้าใครขยันสร้างลูกศรนะ ก็แล้วแต่ นี่ทริกกี้อย่างเช่นผมจะทำทริกกี้อ่ะ คุณต้องเปิด anchor ก่อนนะไม่งั้นมันจะมันก็จะตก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 เลย นี่ผมก็จะสร้างอย่างนี้ส่วนถ้าเป็นมือทริกกี้นะผมก็จะสร้างอย่างนี้ อ้าวมือทริกกี้หลุด What the ส่วนไอ้กล้องนี้ก็คือเอาไว้ทำแบบแอนิเมชันไงแบบ แอนิเมชันแบบอืมแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ฮูจีนี่ ฮูอา ต้องไปแก้แล้วมือทริกกี้มันหลุด ใช่มือทริกกี้หลุดก็ประมาณนั่นแหละ ในการสอนทำทำให้ตัวละครนั้นร้องเพลงได้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะใช่ขอลาตัวไปก่อน สำสำหรับคลิปนี้ก็ ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยว มันตกไหมมันจะตกไหมตกใส่หัวผมไหม ตกโอเคแต่คลิปนี้ก็ผมไปก่อนแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดซับสวัสดีไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะ